ย้อนหวานๆเลยครับนี่ การกลางจอหนังครับ ยิ้มยิ้มภาพยนตร์โอ้โหสมัยก่อนก็ยืนหนึ่งหนึ่งเดียวแล้วครับของจังหวัดชัยภูมิครับ เป็นงานอย่างน้อครับมื้อนี้ โอ้โห ยิ้มยิ้มภาพยนตร์ครับ บ้านหนองคอนไทยครับนี่ ระบบเสียงซูเปอร์ โซนิกซาวด์ สมัยแต่ก่อนนี่ ผมนี่ก็มักหลายเด้อครับ เบิ่งแต่เพิ่นกางจอหนังแบบเป็นเหล็กดึงขึ้นนะครับ ยังบ่ทันเป็นนั่งร้านนะครับ
เฝ้าไทยนะครับ
สมัยเก่า
ท่านได้ใช้แขกทีมงานยิบยิบพ่อ
โอ้ยสุดยอดเลยครับ อืมยิ้มยิ้มภาพยนตร์เนี่ย ระบบเสียงพุ่นน่ะ Super Sonic Sound
นะครับใช้กลางหลังหน่อย
โอ้โหดูครับนี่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 เดี๋ยวมา ชมระบบเสียงกันครับสำหรับเย็นนี้เพื่อเป็นงานอย่างครับผม
ครับงานฌาปนกิจศพครับ
เหรอ
ครับผม
โอ้โหนี่เตี๋ยหลังนี่บ่
ครับแมนครับ
โอ้ โหเต็มที่เลย อันเดี๋ยวนี้เพิ่นเล่นฉายซอดแจ้งบ่
แจ้งครับ
แจ้งดิครับ
คืนนี้คืนนี้ชมสับปะเลยครับเรื่องแรก
สัปเหร่อ โอ้โหมาดูหนังสัปเหร่อครับผม แม่ ฉลองงานฌาปนกิจครับ โอ้โหเจ้าภาพ สุดยอดเลยครับ อ่านี่แหละครับเนี่ย งานงานเพื่อนน่ะ โอ้โห เดี๋ยวผมพามา ชมระบบเสียงกันนะครับเย็นๆครับผม ฟังระบบเสียง Super Sonic Sound แล้วก็ ชมการ กางจอหนัง นะครับการกางผ้า สวัสดีครับ ขออนุญาตเก็บ ไม่ครับขออนุญาตเก็บวิดีโอ ชอบชอบชอบ ชอบมากเลยครับ โอ้โห อันนี้ งานฉลองงานศพหรือผ้าป่า
ผมไม่แน่ใจ
อ๋อเหรอครับ
งานศพ
ใช่ไหมครับของไอ้ท่านเกษตรนี่เหรอ โอ้โหครับเดี๋ยวคืนนี้มาชมหนังสัปเหร่อครับผมขอบคุณมากครับเฮียครับ
สัปเหร่อวันนี้
ครับผมเอามาชมสัปเหร่อกันครับที่นี่นะครับบ้านหนองคอนไทยนะครับ นะครับฉลองฌาปนกิจศพนะครับของคุณพ่อสุด ศรีโฉมครับผม
ครับ แล้วก็ได้กับ
น้ำท่วม กระหน่ำตั้งโต เพียงอายุเกิน เตือนเพียงพอ ใจด้วยกันทุกคน เราต้องพบกับความ เหมือนคน น้ำท่วมไม่ต้องผิดหวัง ชอบช้ำที่คิดหาทาง ปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า